ช่วงข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับวันนี้เป็นอีกหัวข้อหนึ่งที่ น่าสนใจมากๆนะครับหัวข้อที่ชื่อว่า ชีวิตที่มีพลัง จะขาดที่ปรึกษาไม่ได้นะครับพี่น้องเรา เคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมฮะว่าที่ปรึกษาบริษัทใหญ่ๆมีที่ปรึกษาคนที่มีตำแหน่ง สูงๆทั้งหลายมีที่ปรึกษา คือทุกคนเนี่ยที่ประสบความสำเร็จเนี่ยล้วนแล้วจะเป็นคนที่มีที่ปรึกษานะครับแล้วคำถามคือว่าเราเองมีที่ปรึกษาแล้วหรือยังนะครับวันนี้ ชีวิตที่มีพลังจะขาดที่ปรึกษาไม่ได้นะมาพบกับข้อคิด ชีวิตจากพระคำของพระเจ้าในเรื่องพระเยซูคริสต์ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เป็นที่ปรึกษาโอ้เราขอบพระคุณพระเจ้าในพระคำของพระเจ้าที่พูดถึงพระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระเยซูคริสต์เป็นผู้ บัพติศมาเราในพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์ทรงเจิมเราพระองค์ทรงให้เราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นที่ปรึกษาในชีวิตของเราอย่างไรเรื่องอะไรเราจะมาดูด้วยกันนะครับ ในพระคัมภีร์ ให้เราได้เห็นนะครับผมทำเป็นหัวข้อข้อมานะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นที่ปรึกษาในยอห์นบทที่14ข้อที่16 17เราจะทูลขอพระบิดาและพระองค์จะประทานผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งให้กับพวกท่านเพื่อจะอยู่กับท่านตลอดไปคือพระวิญญาณแห่งความจริงซึ่งโลกรับไว้ไม่ได้เพราะมองไม่เห็นและไม่รู้จักพระองค์พวกท่านรู้จักพระองค์เพราะพระองค์สถิตอยู่กับท่านและจะประทับอยู่ท่ามกลางท่านโอ้ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับพระเยซูคริสต์ทรงรู้ว่าเราอยู่ในโลกนี้โดยลำพังไม่ได้เราอยู่ในโลกนี้โดยขาดที่ปรึกษาไม่ได้พระองค์ทรงให้ พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ท่ามกลางเราเพื่อที่จะเป็นที่ปรึกษาชีวิตให้กับเราฉะนั้นคนที่ดำเนินชีวิตอย่างมีพลังจะขาดที่ปรึกษาไม่ได้เลยเด็ดขาดพระองค์ทรงรู้ว่าเราขาดสิ่งนี้ไม่ได้เราขาดที่ปรึกษาไม่ได้ พระองค์ทรง สัญญาที่จะประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นที่ปรึกษาให้กับเราทุกๆคนและพระสัญญาของพระองค์ที่จะประทานให้กับเราวันนี้สำเร็จแล้วพระองค์ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เป็นที่ปรึกษากับเราทุกๆคนพี่น้องครับ โลกจะไม่รู้จักกับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็เข้าไม่ถึง คนทั่วไปที่ไม่ได้มาอยู่ในทางของพระเจ้าจะไม่รู้จักคำนี้เมื่อพูดถึงวิญญาณคนส่วนใหญ่นะที่ไม่เข้าใจไม่รู้เนี่ยเขาจะกลัวนะมันเป็นอะไรที่ลึกลับซับซ้อนหรืออะไรต่างๆที่เข้าไม่ถึง นะ ฉะนั้นเวลาผมตั้งชื่อผมเลยหลีกเลี่ยงที่จะใช้คำนี้เพราะว่าคนทั่วไปเขาอาจจะไม่เข้าใจแล้วก็ไม่สนใจแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพลังชีวิตพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพลังชีวิตแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับชีวิตของเราพี่น้องครับ โลกรับไม่ได้เพราะว่ามองไม่เห็นโลกกลัวนะชีวิตจิตวิญญาณพูดถึงวิญญาณปุ๊บโอ้มันเป็นชีวิตที่ต้องตายเท่านั้นนะที่จะเข้าถึง วิญญาณต่างๆนะแต่สำหรับคริสเตียนเราดำเนินชีวิตในขณะนี้มีพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นที่ปรึกษาอยู่กับเราแล้วก็นำเราพี่น้องครับ บริษัทใหญ่โตมีที่ปรึกษา นายกรัฐมนตรีหรือผู้บริหารผู้นำทั้งหลายที่ มีบทบาทหน้าที่เยอะแยะมากมายที่ประสบความสำเร็จทั้งหลายล้วนแล้วแต่มีที่ปรึกษาและที่ปรึกษามีหลายด้านนะที่ปรึกษาด้านการเงินที่ปรึกษาด้าน ความมั่นคงที่ปรึกษาด้าน ความปลอดภัยที่ปรึกษาโอ้หลายเรื่องเลยนะครับเป็นที่ปรึกษาพี่น้องครับ ชีวิตของเรา เราต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้พระองค์เป็นที่ปรึกษาในทุกเรื่องนะ ในหัวข้อต่อไปนะพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นที่ปรึกษาเป็นผู้สอนเรานะเป็น ที่ปรึกษาที่จะสอนแล้วก็แนะนำเราทุกสิ่ง ในยอห์นบทที่14ข้อที่25 26กล่าวไว้ว่า เรากล่าวคำเหล่านี้กับพวกท่านขณะที่เรายังอยู่กับท่านแต่องค์พระผู้ช่วย ขออภัยแต่องค์ผู้ช่วยคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระบิดาจะทรงใช้มาในนามของเรานั้นจะทรงสอนพวกท่านทุกสิ่ง และจะทำให้ระลึกถึงทุกสิ่งที่เรากล่าวกับท่านแล้วนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นครูให้กับเราจะสอนให้กับเราพี่น้องครับ ไม่เพียงแต่พระองค์ให้คำปรึกษาให้คำนะครับแต่พระองค์ทรงสอน ให้เรารู้ทุกสิ่งนะที่เราไม่รู้ที่เราไม่เข้าใจ ที่เรายัง ไม่เห็นว่ามันคืออะไรพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสอนเราพี่น้องครับ พระองค์ทรง เอาใจใส่ชีวิตของเราจะต้องเรียนรู้จะต้องทำความเข้าใจกับชีวิตจะต้องทำความเข้าใจกับสถานการณ์ต่างที่เกิดขึ้นจะต้องทำความเข้าใจกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นพี่น้องครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสอนเราให้เข้าใจสิ่งเหล่านั้น พระวิญญาณบริสุทธิ์จะสอนให้เราเข้าใจชีวิตของเราว่าชีวิตของเราเนี่ยอยู่ในโลกนี้เพื่ออะไร พระวิญญาณบริสุทธิ์จะสอนเราว่าเมื่อเราเผชิญกับปัญหาอุปสรรคเราจะเอาชนะปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นได้อย่างไร พระวิญญาณบริสุทธิ์จะสอนเราให้เข้าใจถึง การงานอาชีพเข้าใจถึง การแก้ปัญหาในอาชีพของเราพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสอนให้กับเราในทุกมิติของชีวิตพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสอนเราในเรื่องของการใช้ชีวิต คู่ชีวิตสมรสชีวิตครอบครัว พระวิญญาณบริสุทธิ์จะสอนเรา เมื่อเราเผชิญกับ ความยากลำบากในเรื่องของสุขภาพพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสอนเราว่าเราจะดำเนินชีวิตอย่างมีสุขภาพดีได้อย่างไรจะกินยังไงจะอยู่ยังไงจะใช้กำลังเรี่ยวแรงอย่างไรพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสอนเราในทุกๆด้านในทุกๆสิ่ง พี่น้องครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสอนเราในเรื่องของฝ่ายจิตวิญญาณในพระคำของพระองค์ในการเข้าใจพระวจนะคำของพระองค์เมื่อเราอ่านแล้วเราไม่เข้าใจเราไม่รู้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะสอนเราว่าพระวิญญาณพระคำของพระเจ้าพระวจนะคำของพระเจ้าตอนนั้นข้อนั้นเรื่องนั้นเนี่ย พระองค์มีพระประสงค์อะไรพี่น้องครับนี่คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระเยซูคริสต์ทรง ประทานให้กับเราพระเจ้าประทานให้กับเราเพื่อที่เราจะมีที่ปรึกษา ขอพระเจ้านำเรานะเราต้องขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้ที่ปรึกษา กับเรา นะเป็นที่ผู้ที่ให้คำปรึกษาที่ สอนเราในทุกเรื่องจริงๆนะพี่น้องครับที่สำคัญที่สุดเราพร้อมที่จะเรียนรู้ นะจากพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วหรือยังเราพร้อมที่จะเรียนรู้ทุกสิ่งที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วหรือยัง เราอย่าไปบล็อกความรู้ของเราหรือความเข้าใจของเราเราอย่าไปบล็อกพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สอนเราเราจะต้องเปิดให้กับพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาทำงานในจิตใจของเราเพื่อที่จะให้เราเรียนรู้และก็เข้าใจในทุกสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของเราที่พระองค์ประสงค์ให้มันสำเร็จมันเป็นไปแบบนั้นถ้าเราไม่ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นที่ปรึกษาในชีวิตของเราพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเราแต่เราไม่เชื่อฟังชีวิตของเราก็จะไม่เป็นไปตามที่พระองค์ประสงค์ พระองค์ประสงค์ให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ดีและมีพลังเราจะไม่มีชีวิตที่ดีและมีพลังถ้าเราไม่มี การเชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ประการต่อมานะพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นที่ปรึกษาเป็นพยาน สิ่งต่างๆที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นทรงเปิดเผยและเราจะเป็นพยานกับเรื่องพระองค์ต่อไปยอห์นบทที่15ข้อที่26 27แต่เมื่อองค์ผู้ ช่วยเสด็จมาซึ่งเป็นผู้ที่เราจะใช้มา ขออภัยจะใช้จากพระบิดามาหาพวกท่านคือพระวิญญาณแห่งความจริงซึ่งมาจากพระบิดานั้นพระองค์จะทรงเป็นพยานให้เรา และพวกท่านก็จะเป็นพยานด้วยเพราะว่าท่านอยู่กับเราตั้งแต่แรกแล้วพี่น้องครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นพยานเรื่องของพระเยซูคริสต์ มีคนจำนวนมากสงสัยว่าพระเยซูคริสต์เป็นใครพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าหรือเปล่าพระเยซูคริสต์ช่วยได้จริงๆหรือพระเยซูคริสต์ตายที่กางเขนแล้วช่วยได้จริงหรือไถ่บาปจริงหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นพยานจะเป็นผู้ทำให้เราได้รู้ว่าได้เชื่อและได้วางใจว่าพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงตรัส ว่าพระองค์ทรงมาช่วยโลกใบนี้ให้รอดนั้นเป็นความจริงพระวิญญาณบริสุทธิ์จะให้เราได้ รู้ว่านั่นเป็นความจริงพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นพยานกับเราและเราเองจะเป็นพยานเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ให้กับคนรอบข้างให้กับคนทั่วไปให้กับคนที่สงสัยให้กับคนที่ยังไม่มีคำตอบ ให้กับคนที่ ต้องการคำตอบพี่น้องครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้ รับรองเป็นผู้ให้เรา ได้เห็นพยานหลักฐานที่ชัดเจนพี่น้องครับนะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พี่น้องได้เห็นพระเยซูคริสต์ได้เห็นความจริงในพระองค์ได้เห็นถึงพระสัญญาของพระองค์ได้เห็นการช่วยกู้ของพระองค์ในชีวิตของพี่น้องแล้วเห็นไหมครับ นะพี่น้องครับจากนี้ไปเราจะเป็นพยานแล้วก็พูดเรื่องราวของพระองค์ออกไปให้กับคนอีกมากมายที่ต้องการ ความเข้าใจความจริงการเปิดเผยเหล่านั้น พี่น้องชาวไทยเยอะแยะมากมายที่ยังไม่รู้และไม่เข้าใจในเรื่องนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้เป็นที่ปรึกษาของเราจะเป็นพยานให้กับเราจะรับรองเรื่องนี้และจะนำเราให้เป็นพยานกับคนรอบข้างอีกมากมาย ประการต่อมา พระวิญญาณบริสุทธิ์ นำเราสู่ความจริง ทุกประการยอห์นบทที่16ข้อที่13 14 15ได้กล่าวไว้ เมื่อพระวิญญาณแห่งความจริงเสด็จมาแล้วพระองค์จะนำพวกท่านไปสู่ความจริงทั้งมวลเพราะพระองค์จะไม่ตรัสโดยพละการ แต่พระองค์จะตรัสสิ่งที่พระองค์ทรงได้ยินและพระองค์จะทรงแจ้งแก่พวกท่านถึงสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น พระองค์จะทรงให้เราได้รับเกียรติเพราะพระองค์ทรงเอาสิ่งที่เป็นของเรามาแจ้งแก่พวกท่าน ทุกสิ่งที่พระบิดาทรงมีนั้นเป็นของเราเพราะเหตุนี้เราจึงกล่าวว่าพระวิญญาณทรงเอาสิ่งที่เป็นของเรานั้นมาแจ้งแก่พวกท่าน พี่น้องครับ ที่ปรึกษาของเราพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราไปสู่ความจริง เป็นที่ปรึกษาแห่งความจริงเป็นที่ปรึกษาที่เปิดเผยความจริง ไม่ได้เป็นที่ปรึกษาที่ ให้ความคลุมเครือกับเราให้ความไม่ชัดเจนกับเรา ให้ความไม่มั่นคงกับเราแต่เป็นที่ปรึกษาที่บอกถึงความจริงทุกประการ ไม่ได้เป็นที่ปรึกษาที่ให้ความเท็จให้ความไม่ถูกต้องให้ความไม่เที่ยงตรงแต่เป็นที่ปรึกษาที่ให้ชีวิต ที่เห็นความจริง ฉะนั้นถ้าเราต้องการชีวิตนี้ที่ได้พบกับความจริงเห็นความจริง สิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ ไม่ผิดพลาด เราต้องให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นที่ปรึกษาให้กับเราทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นที่มาจากพระเยซูคริสต์ ทุกสิ่งที่เป็นของพระองค์ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงทุกสิ่งที่พระองค์ทรง ให้เราได้ ต้องการให้เราได้รู้ความจริงในพระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเราให้ได้รู้ความจริงเหล่านั้นทุกประการพี่น้องครับในโลกใบนี้มี สิ่งเทียมเท็จสิ่งที่ไม่ถูกต้องสิ่งหลอกลวงเยอะแยะมากมายพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเราให้ได้รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นที่กำลังเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยมันเป็นคือความจริงหรือความเท็จเราจะรู้นะคนจำนวนมากมายโดนหลอกเพราะว่าความโลภนะซาตานวิญญาณชั่วมันใช้ความโลภมันใช้ เงินใช้ทองเนี่ยใช้ความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยเป็นเหยื่อล่อนะคนก็ถูกล่อถูกลวงให้หลงติดกับดักในโซเชียลในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะมากมายนะถูกหลอกให้โอนเงินให้กู้เงินโอ้กู้เงิน ดอกเบี้ยถูกนะให้ลงทุนนะปั่นเงินนะจาก 1,000 เป็นหมื่นเป็นแสนนะเป็นล้านนะโอ้คนก็เชื่อนะพี่น้องครับแต่ถ้าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นที่ปรึกษาเราจะรู้ว่านั่นคือ การโกหกหลอกลวงไม่ได้เป็นความจริง เราจะรู้ว่าคนที่เข้ามาคนที่ เข้ามาสู่ชีวิตของเรานะเขาคือคนที่จริงใจหรือเปล่าเขาคนเป็นคนแบบไหนพี่น้องครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำชีวิตของเราให้ได้พบกับความจริงในทุกประการความจริงในฝ่ายจิตวิญญาณที่ถูกปิดถูก บดบังอยู่จากความมืดนะพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะเปิดเผยให้เรารู้ความจริงในชีวิตในฝ่ายวิญญาณนะคนจำนวนมากมายยังสับสนยังงงว่าเอ๊ะชีวิตอยู่ในโลกเพื่ออะไรและตายแล้วจะไปไหนพระวิญญาณบริสุทธิ์บอกความจริงกับเราผ่านพระวจนะคำของพระองค์ ชีวิตหลังความตายบางคนยังสงสัยว่า ชีวิตมีจิตวิญญาณจริงเหรอวิญญาณชีวิตหลังความตายมีอยู่จริงไหมคนจำนวนมากมายก็ยังสงสัยยังตั้งคำถามเหล่านี้แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นที่ปรึกษาบอกให้เรารู้ว่าความจริงก็คือชีวิตของเราไม่ได้มีเพียงร่างกายเท่านั้นแต่เรามีจิตวิญญาณเมื่อจิตวิญญาณถูกสร้างมาอยู่นิรันดร์กาลเรามีชีวิตหลังความตายและชีวิตหลังความตายนั้นก็คือชีวิตที่แท้จริงพี่น้องครับพระวิญญาณบริสุทธิ์บอกเราแล้วก็เปิดเผยให้กับเราคนจำนวนมากมีคำถามอีกเยอะแยะมากมายแต่เรามีที่ปรึกษาที่จะบอกกับเรา นะที่ต่างจากคนอื่นที่ไม่มีที่ปรึกษาของพระที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นที่ปรึกษาก็คือ เราจะรู้ความจริงเหล่านั้นพี่น้องครับขอพระเจ้านำเรานะคำถามข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ข้อแรกนะชวนพี่น้อง ช่วยกันคิดแล้วก็ตอบคำถามเนาะ ฉันให้ พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นที่ปรึกษาในเรื่องใดบ้าง ในเวลานี้เรามีที่ปรึกษาและเราให้ที่ปรึกษา นะ เราขอคำปรึกษาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเรื่องใดบ้างนะผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนต้องมี นะหลายเรื่องแน่นอนนะที่ขอคำปรึกษาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ผมเองก็ ถ้าไม่มีพระองค์ผมก็ไม่สามารถที่จะรับใช้ คริสตจักรรับใช้พี่น้องได้ไม่สามารถที่จะทำงานของพระองค์ได้เพราะว่ามีเยอะไม่เข้าใจมีเยอะที่ไม่รู้มีเยอะที่ไม่รู้จะเผชิญอย่างไรพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้เปิดเผยเป็นผู้ให้ความจริงให้การทรงนำพี่น้องครับไม่เพียงแต่จิตวิญญาณหรือพระคัมภีร์เท่านั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นที่ปรึกษาได้ทุกเรื่องนะการค้าการขายการงานอาชีพนะสุขภาพโอ้โหพี่น้องทุกด้านเลยจริงๆนะขอพระเจ้านำเรานะ ในข้อที่2ฉันเชื่อฟัง ที่ปรึกษามากน้อยแค่ไหนและเมื่อเราขอคำปรึกษาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผยแล้วก็บอกกับเราสอนเราในเรื่องต่างๆเปิดเผยให้กับเราในเรื่องต่างๆเป็นพยานให้กับเราในเรื่องต่างๆเปิดเผยความจริงให้กับเราในเรื่องต่างๆเราเชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์ หรือเปล่า เราเชื่อฟังมากน้อยแค่ไหนพี่น้องครับขอพระเจ้านำเรานะผมเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้เชื่อฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์มาแล้วนะมาก เอเมนไหมครับ พี่น้อง ปรึกษาคำปรึกษาที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องได้เชื่อฟังมาแล้ว ไม่น้อยเอเมนนะข้อที่3ฉันจะให้ พระองค์เป็นที่ปรึกษาในทุกๆเรื่อง ได้อย่างไรโอ้บางทีบางเรื่องเราจะไม่เคยให้พระองค์ให้เป็นที่ปรึกษาในชีวิตของเรา นะเราจะให้พระองค์เป็นที่ปรึกษาในเรื่องนี้ได้อย่างไรนะเราจะ คิดว่า ในเรื่องของเทคโนโลยีหรือการเปิดเผยหรือพัฒนาการต่างๆที่ใหม่ๆในเวลานี้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่รู้หรอกนะมันเป็นเรื่องของยุคใหม่โอ้เรื่องศาสนาเป็นยุคเก่าโอ้เรื่องสิ่งใหม่ๆเหล่านี้ต้องปรึกษามนุษย์เท่านั้นต้องปรึกษาคนที่รู้เท่านั้นพี่น้องครับ บางทีเราจะไม่ให้พระองค์เป็นที่ปรึกษาในบางเรื่องนะการเงินพระองค์จะไม่เข้าใจเรื่องการเงินหรือเปล่าเราก็ไม่ได้ให้พระองค์เป็นที่ปรึกษาด้านการเงินพี่น้องเราจะให้พระองค์เป็นที่ปรึกษาทุกเรื่องได้อย่างไรพี่น้องเราต้องยอมรับว่าเรามีข้อจำกัด มนุษย์มีข้อจำกัด ธรรมชาติคือความจำกัดแต่พระองค์ทรงอยู่เหนือธรรมชาติ พระองค์ทรง อยู่เหนือข้อจำกัดใดๆทั้งสิ้นเราต้องยอมรับข้อจำกัดเหล่านี้และเราจะ ให้พระองค์เป็นที่ปรึกษาในทุกๆเรื่องในทุกๆด้านเมื่อมีปัญหาไม่ว่าด้านใดเราจะเข้ามาอธิษฐานแล้วก็ถามพระองค์ว่าพระองค์ เรื่องนี้เราจะเอายังไงจะไปต่อยังไงจะตัดสินใจยังไงจะเลือกยังไง พระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นที่ปรึกษาให้กับเราได้ทุกเรื่อง คำถามที่3ที่4นะครับฉันจะบอกคนอื่นให้มาพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นที่ปรึกษาได้อย่างไรคนจำนวนมากไม่มีที่ปรึกษาที่เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นที่ปรึกษาเราจะบอกพี่น้องเหล่านี้ได้อย่างไรพี่น้องครับสิ่งที่จะบอกกับคนอื่นได้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นที่ปรึกษาได้เราเองจะต้องให้พระองค์เป็นที่ปรึกษาในชีวิตของเราก่อน แล้วเมื่อเราเชื่อฟังทำตาม ที่ปรึกษาของเรา มันจะมีผลในชีวิตของเรา แล้วสิ่งนั้นจะทำให้เรามีประสบการณ์ในการเชื่อฟังที่ปรึกษา แล้วเราก็จะไปบอกกับคนอื่นได้ และถ้าเกิดว่าเรายังไม่มี ประสบการณ์ในการให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นที่ปรึกษาในชีวิตของเรา เราไม่สามารถที่จะบอกใครได้ ดังนั้น อันดับแรกขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับตัวเราเอง แล้วเราก็จะมีชีวิตที่ นะ พี่น้องถ้าเราบอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นที่ปรึกษาของผมในเรื่องของการเงิน แต่การเงินของผมยังมีปัญหาอยู่ยังติดหนี้ติดสินอยู่ แล้วเราจะบอกกับคนอื่นว่าเฮ้ยเธอ เวลาเธอมีปัญหาเรื่องการเงินนะขอให้พระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นที่ปรึกษาให้กับเธอนะเขาจะเชื่อไหม ถ้าเราไม่มีชีวิตที่เป็นพยานเขาก็ไม่มีความเชื่อ ขอพระเจ้านำเรานะเราจะ พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ใน คำปรึกษาในทุกๆเรื่องในทุกๆด้าน แล้วก็นำสิ่งเหล่านี้ไปแบ่งปันไปเล่าให้กับคนอื่น แล้วคนอื่นก็จะมาพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นที่ปรึกษาในการดำเนินชีวิตเอเมนนะครับเนาะให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าเนาะอะไรคือข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้า และอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังทำตาม ให้ใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้า พี่น้องอย่าลืมเขียนลงไปบันทึกลงไป แล้วก็เอาไปทำนะครับ ถ้าเราไม่จดเราจะจำได้ไม่หมด เราจะลืม แล้วเราก็จะไม่ได้ทำตาม พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตที่มาถึงเราในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นที่ปรึกษาในชีวิตของพวกเรา ขอให้เราได้เชื่อฟัง พระวิญญาณบริสุทธิ์ในทุกเรื่องที่พระองค์ทรงให้คำปรึกษา และขอให้ชีวิตของเราได้เป็นพยาน บอกคนอีกมากมายที่ยังขาดที่ปรึกษาอยู่ในเวลานี้พระองค์เจ้าค่ะ เราปรารถนาที่จะดำเนินชีวิตอย่างมีพลัง ขอให้เราได้พึ่งที่ปรึกษาอย่าง สุดจิตสุดใจพระองค์เจ้าค่ะอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนาม พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
เราร้องต่อพระองค์ เราร้องเรียกนามพระเจ้า ให้พระองค์เสด็จมา รักษาแผ่นดิน นี้